สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ซาลาห์ชวนเดอบรอยน์ย้ายซบลิเวอร์พูลหลังใกล้หมดสัญญาแมนซิตี้ โดยข่าวนี้ครับโมซาลาห์นะครับปีกจอมสังหารของลิเวอร์พูลนะครับเผยว่าในทีมตนมีที่ว่างให้กับเควินเดอบรอยน์ยอดกองกลางชาวเบลเยียมที่กำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอ เดอบรอยน์ซึ่งอยู่รับใช้ทัพสีฟ้านานถึง สิบ ปีนะครับกำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์ช่วงซัมเมอร์นี้ครับและเมื่อวันก่อนนะครับมีกระแสข่าวลือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือหนึ่งในบรรดาสโมสรที่กำลังให้ความสนใจจะเซ็นสัญญากับกัปตันทีมชาติเบลเยียมวัย สามสิบสาม ปีครับผมก็อยากแสดงความยินดีกับเขาสำหรับผลงานอันสุดยอดเยี่ยมเขาทำไว้กับแมนซิตี้และผมก็คิดว่าเขายิ่งใหญ่มากๆในลีกแห่งนี้ผมขออวยพรให้เขาโชคดีและแน่นอนเรามีที่ว่างให้กับเขาซาลาห์กล่าวกับ Sky Sports นะครับสื่อกีฬาชั้นนำเมื่อเร็วๆนี้ครับทางนี้เดอะบอยนะครับลงเล่นให้เรือใบสีฟ้าไปแล้ว สี่ร้อยสิบเก้า นัดทำไป หนึ่งร้อยแปด ประตูกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับโดยประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกหกสมัย เอฟ เอ คัพสองสมัย อี เอฟ แอล คัพห้าสมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ